ครับวันที่หนึ่งร้อยแปด
เย็ดตึงว่ะตึง เย็ด เย็ดตึงว่ะไอ้เหี้ย ตึงเหมือนหนังยาง เปรียบเปรียบ เปรียโคตรตึงเลยว่ะเฮ้ย
ทำไมซูมเข้าสองอัน
หึ
ทำไมซูมเข้าสองรอบ
ก็ซูม
ยิ้มยังไง
คนถามว่าจริง ๆ เราแบบปกติดีแบบไม่ได้เป็นคนคิดช้าหรืออะไรเงี้ยจริง ๆ เราเป็นคนยังไงกันเนี่ย
วันเลิฟ
โอเควันเริ่มมา
<laughs>
กิ๊บหนีบผมเขาไหม
หาอะไรนะ
กิ๊บหนีบผม
<laughs>
ทำไมมันอยู่นี่เหรอ
อยู่บนหัว
เออเจอแล้วเจอแล้ว
เท่าไหร่ครับ น้อง น้อง
ไม่ขายค่ะ ถ้าพี่คือแบบ ถูกใจได้ฟรี
อ้าว
ป้าเอ้ยเพิ่นว่าป้าห ไปทำลายมันสาก่อน
มองหาพ่อมึงเหรอ
กำลังสงสัยอยู่พอดี
นี่ อย่าเสือก
<laughs> พ่อมึงตายอีควาย
พ่อมึงดิตาย
พุธหน้าพ่อมึงตาย
คริสต์มาสหน้าพ่อมึงตาย
พ่อมึง
พ่อมึง
ตาย
ห้ามพูดจาหยาบคายห้ามด่า
ข้อนี้กูว่ามึงทำไม่ได้หรอกกูมั่นใจ
เป็นเฮียอะไรทำไม่ได้ไอ้เจ๊
นั่งไง
อีสัตว์ มึงไม่เคยมั่นใจเฮียอะไรตัวกูเลยอีควายอีดอกมีอะไรบนโลกนี้ที่กูทำไม่ได้ฮะ
นี่ร่างกายกูเป็นอะไรเนี่ยฮะ ทำไมกูอยากทำงานแบบนี้แล้ววะ เฮ้ย เฮ้ย ทำไมบ้านมันรกอย่างนี้วะดูตรงไหนก็สกปรกให้ตายเถอะ ทนไม่ได้หรอกอย่างนี้กูอยู่ไม่ได้แน่
ต้องหาอะไรทำไม่ไม่ไหวแล้วต่อไว้ก่อนไม่ไหวแล้วหลวงคอต้องหลวงคอเออลูกนึง
บ้านนอกบ้านนาฝุ่นกันเยอะอย่างนี้แหละรถวิ่งกันเยอะมันไม่เกรงใจกันหรอกเอ้าไอ้หนุ่มหนาวเหรอ บ้านนอกอารมณ์มันแรง
ไม่มีใครรู้เลยว่ากูอร่อยแค่ไหน นอกจากยุงที่บ้าน
คุยกับกูแท้ๆเนี่ย กูชี้ซ้ายมึงไปขวากูชี้หน้ามึงไปหลัง กูบอกมาหน้าเทคนิคมึงไปไหนอะหลังโรงพยาบาล พ่อมึงเถอะครับ
เชน แพนด้าตัวนี้แหละที่จะขวางเจ้าจากลิขิตที่เจ้าฝัน
อะไร
เตรียมตัวไว้ได้เลยเดี๋ยวข้าจะจัดเมนูพิพากษาให้
อะไร
ช่วงนี้รู้สึกว่าน้ำหนักขึ้นมาก เออ อ่ารู้แล้ว เลียปากเลียปากแล้วก็โดนลิปมันลิปมันมันก็มีไขมันไงเออแล้วก็กลืนลงไปแล้วก็ อ๋อ อ้วนเพราะลิปมัน โอเคเข้าใจแล้ว
ทำไมตั๊กแตนชลดา ไม่ชอบไปเล่นคอนเสิร์ตที่สุรินทร์ เพราะที่สุรินทร์ มีคนขี่ช้างจับตั๊กแตน
ปืนกูลั่นป้างตดกูลั่น ขี้กูเป็นกองเลยมึงจะมาดม ปุ๊ด
ยิ้ม
อยู่ อันนี้หกจุ้งโม โอ้ยมันจะโดดมาอีหลี นั่นนั่น เออกูช็อก โอ้ยแม่งเอ้ย โอ้ย เหี้ยกูตกใจหมด
เดี๋ยวมึงเจอเดี๋ยวมึงเจอไปแล้วของจริง
จำเราเลยไม่ต้องกลัว มันโดนรถเหยียบตาย
ฮะ
มันโดนรถเหยียบตายเลย
ฝันพี่ขอโทษจริงนะน้องอย่าอย่าโกรธพี่นะพี่ขอโทษจริง ช่วงนี้เขานิยมจมูกทรงนี้กันเหรอ
โอ้พี่ธรรมดานะคะ
จริงป่ะ
จริง
ไม่เขากำลังนิยมกันจริงป่ะอันเนี้ยฝันพี่ขอโทษจริงนะน้องอย่าอย่าโกรธพี่นะพี่ขอโทษจริง
นิยมจริงโอ้พี่ธรรมดานะคะ
ช่วงนี้เขานิยมจมูกทรงนี้กันเหรอ จริงป่ะ
จริง
ไม่เขากำลังนิยมกันจริงป่ะอันเนี้ย
นิยมจริง
Padma sambhava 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 Om Dalai Lama Om Dalai Lama Om Dalai Lama Padma Sambhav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 a Om Dalai Lama Om Dalai Lama.